ล่ำล่ำล่ำคันล่ำมวนเมสีจ้างเราได้ลูกมาจำทันที่เราได้นี่
ค่ะ โอ
แม่รวยรว้ยเด้อ เงินเต็มกระเป๋าอยู่พนละแม่สิตีบให้เบิ่ง <laughs> ก่อนซ่อนหลายล่ำโลดลูกล่ำ
โอ้
คันล่ำมวนถือใจพ่อแม่พี่น้องมากแม่กะทิจ้างจะนี้
ค่ะ โอ
เงินเต็มกระเป๋าอ้ยู่พุ่นเมียฝรั่งได้นี่ ได้ผัวฝรั่งจีหาคนพุ่นได้นี่
อันสามโอล่ะดิ
ฮะ
อันโออีกบูดค่ะค่ะคอยว่า
เอาล่ำลูกล่ำแม่ถาฟังอยู่ได้นี่
วี เห็นก็ยังฟังแล้วมาเป็นลำอุบลแหม่
เอาล่ำล่ำล่ำ
ต้องโอซะก่อน โอ
เป็นหยัง
้ โอ้ย ลามไม่ได้ปวดแชวได้ไหม
โอล่ำติโอนี่
ค่ะลำอุบลค่ะ
โอล่ำอุบลพระโอก
ลำอุบล ก็แม่นสวนกันละติบันนี่
ว่าแม่เจ็บใช้แม่ละเป็นห่วงเอาล่ำลูกล่ำ
ฟังค่ะยัดศอกค่ะ
ค่ะ
โอ้ โอ้ย ฝ่าเอ้ยฝ่าห้องคอยทั้งดอนแดง
อย่าห้องหาป้าฝนสิตก
ละฟ้าห้องแห้งทั้งขอนแก่นท่านก็ห้องแลนพุนแลนพี่แลนสีนางขึ้นหอดสุข
เปลี่ยนก่อนล่ำ เปลี่ยนก่อนล่ำ บอกว่า เปลี่ยนก่อนล่ำ อีหาหมกมึง เมื่อที่มาห้องหาป้าหาฝนแม่ไม่หาเป็นบ้าตกมันสิ อีหยังย่อยหยับยางอยู่นั่น หัวมึงอีหามึง
เอาหัวกระลุดท้องหัวปางกีแปดตัวกับว่าอยู่หามันนี่
โอ้ยปอบมึงกระเทยหาดใหม่ กระเทยหัวโปก นั่น
เอาผู้ใดติดไฟบัดนี้
ปิดไฟแม่มึงจะไหนเดี๋ยวนี้
มันกองแกนดังหมอศิวบุญ
ใจไหม เฮ้ย
มันยังมาตีก่อยเงี้ยก่อยแห้งแต่ว่ามันข้านสลิงหัก
นั่น บ่ตีจะไหน แต่จะว่าจะห้องหาป้าหาฝน
กลุ่มผ้าพอแห้งมันบ่ตกดอก
ตกโพด
เอาฟังต่อค่ะ
มึงก็ บ่ต้องล่ำเศร้าล่ำกูสิไปเอื้อนี้แน่นออกมาล่ำ ลัดดาบ้าน เอา